ดกกะดกโพด ดกกะดกคักดกแน่ ดกคักดกคักดกคัก พวกนี้ <laughs> พวกนี้ พวกนี้ ดกแฮง เบิ่งพวงนั้นเบิ่งพวงนั้นนั่นต่ำๆนั่น ดกหลายค่ะ เบิ่งมันพวงนี้พวงนี้ <laughs> ลากถึงพื้นเลยค่ะ เฮ้ย จั่งใดจั่งดกจั่งงามคักแท้ พู้นน่ะ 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 อยู่พื้นดินเลย พู้นน่ะ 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 ดกคักค่ะ คุณยายพามาเบิ่งมะม่วงดก มะม่วงดก เกิน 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 ทางนี้ค่ะบัดนี้ เบิ่งทางนี้ ทางนี้ ทางนี้ ลากดิน ลากดิน ดูค่ะ ดู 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 โอ้ย เยอะมาก นู่น <laughs> นู่น นู่นนะ ลากดินลากพื้นเลยค่ะ บ่มีคำสิบรรยาย ดกหลาย ดู ดูค่ะ ชมไปค่ะ สุกก็มี อ้าว สุกร่วงลง สุกร่วงลงพื้นเลย โอ้ นั่น เห็นบ่ สุกแล้ว <laughs> สุกแล้วค่ะ สุกแล้ว มะม่วง มะม่วงดกลากพื้นค่ะ ดู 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 นั่น นั่น ของจริงๆ ของจริงๆเลยค่ะ ดู นะ อี เป็นปุ่มเป็นพวงเลย ต้นน้อยๆต้นน้อยๆค่ะ นี่พวงนี่คุณยายพามาเบิ่งไกลๆพวงนี่ พวงนี่ พวงบักใหญ่ อาด อุ้ย ดูค่ะดู นะคุณยายยังไม่ไปยังมีอีกต้นหนึ่งนี่ต้นนี้นี่ สุกแล้วนะคะนี่ เตี้ยนิดเดียวจะถึงดินแล้วนั่น จะลากดินแล้ว นี่ ดกมากมากดกจริงๆค่ะ นู่น ใบไปไหนละใบ ทำไมมีแต่ลูก ใบไปไหนอ่ะ อือหือ อือหืออือหืออือหือ ดูค่ะชมเพลินๆเลยค่ะ ดู แทบไม่มีใบ มีแต่ลูกออกแต่ลูก นั่นนะ ดูค่ะดู นี่ เป็นไปได้ไงโอ้ย สวยมากเลยสวยจริงๆ มาดูอีกต้นนี้ค่ะ มาดูอีกต้นนี้ ไม่น่าเชื่อค่ะ มะม่วงอะไรมีแต่ลูก มะม่วงลูกดก <laughs> มะม่วงลูกดกลากถึงดินถึงพื้นนะคะ สามลูก นี้อีก เป็นพุ่มเป็นพุ่มเป็นพวง <laughs> เยอะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วค่ะไปแล้ว